พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
อาตมาพูดมานานแล้ว ดูตอนเล่น เล่นไปเล่นมาใครจะช่วยมันก็โผล่ออกมา ใครจะดีมันก็โผล่ออกมานี่ตรงนี้เนี่ย ท่านมาเล่นละครกันเชื่อกี่วัน เพราะความตื้นลึกหนาบางเนี่ยเป็นกฎแห่งกรรมอยู่ในตัวท่านมาก ครั้งอดีตชาติมาท่านสร้างเวรกรรมตามสนองท่านมามีอะไรบ้าง ท่านจะไม่ทราบเลยมาแต่ฟัง โอ้ยวัดนี้ไม่ดี ไม่มีใครมาพูดแต่วัดโน้นดีมากเขาพูดญาณ อธิบายญาณกันแม้เราไปดูญาณที่หกมาเดินจงกรมถึงขั้นที่หก อย่างนี้มีมาก แต่มันก็รู้มากไปอย่างนั้นแต่ข้ารู้จริงที่จะแก้ไขกรรม ว่าการเจริญพระกรรมฐานเจริญสติปัฏฐานสี่ของพระพุทธเจ้า ทางสายเอกนี้ไม่มีใครสน แต่เพียงแต่รู้ว่าลิเกบอกเรื่องอะไรเท่านั้นหรือ ดูเขาเล่นมันสิ แต่คนอื่นเล่นยังไงเราก็ดูรู้ว่าดีหรือชั่ว แต่ตัวเองก็ไม่รู้เลยว่าเราเล่นละครชีวิตดีหรือชั่ว เราก็ไม่รู้ตัวเลยนะ เราจะพูดเข้าข้างตัวเองเสมอ ลูกเราไปตีกับเขา เราก็ต้องเข้าข้างลูกเรา เป็นเรื่องธรรมชาติกฎธรรมดา ลูกเราไปเสียหายก็ยังเข้าข้างลูกเราว่าเป็นผู้เป็นคนดี นี่แหละมันรู้ไม่จริงอย่างนี้เข้าข้างตัวเอง ก็กลายเป็นอะไรคะ กลายเป็นมักง่ายมักดะ มรรคแปดหายไป
สนับสนุนโดยน้ำมะนาวสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็ง ตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง